วันนี้เป็นประสบการณ์หลอนๆนะคะ เพราะว่า กลัวตาจังเลยอ่ะ มันหลอนกันเองนะคะ
แล้วพอผมขับ เข้าไปใกล้ๆแบบว่า คือรถจะเลยเขาอะ ผมก็มองอีกทีหนึ่ง ทีเนี้ยเขาอะยืนเฉยๆ ขาไม่ค่อยขยับนะ แต่ตัวเลื่อนไป แล้วผมก็ด้วยความสงสัยก็
อ๋อ
นะใจเรา คือเราไม่ได้กลัวขนาดนั้นแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้มันทำให้ผมกลัวมาก <laughs> เพราะว่า เพราะว่าผมเห็น บนตัวเขาอะมีเหมือนเชือกอะไรอะรัดอยู่เป็นรอยสีน้ำตาล รัดเป็นตารางห่างประมาณคืบนึงคืบนึงคืบนึงหรือเป็นรอยอะไรก็ไม่รู้สีน้ำตาล รอบตัวเลย
อ๋อ
แล้ว ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นน่ะมันต้องไม่ดวงดีจริงๆก็ซวยจริงๆ
ตอนที่จะมาแชร์ให้ฟังนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองแต่เป็นเรื่องเกิดขึ้นกับรุ่นน้องผู้หญิงคนนึง
อ่า
นะครับน้องสาวบอกให้พี่จอดตรงนั้น พี่ชายเอะใจ เอะใจ ว่าคุยกับใคร
อืม
ตอนแรกไม่ไม่คิดว่าเขาอาจจะคุยโทรศัพท์ไม่ได้สนใจ แต่ทีนี้ก็ถามว่าคุยกับใคร น้องสาวก็บอกว่า ก็คุยกับพี่ที่อยู่บ้านนี้ไง ตอนนั้นแหละพี่ชายก็เงียบไม่พูดอะไรนะครับ
อืม
พี่ชายไม่เงียบไม่พูดอะไร แล้วก็พาน้องกลับบ้าน พอถึงบ้านเท่านั้นแหละพี่ชายก็เรียกน้องมาคุย นะครับ แล้วก็ถามว่า คุยกับคนนั้นอยู่ใช่ไหมรู้ไหมเขาเพิ่งตายเมื่อวาน
โอ้